สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามา ถ่ายการทำข้าวหลามครับ แต่ตื่นไม่ทัน ร้าน พี่ใหญ่ครับ ของครับ พี่ใหญ่ช้างล้าวพี่ใหญ่ช้างล้าวผมลืม เนาะอยากกินก็มาหาซื้อเอา
ร้านอยู่เนี่ย
ร้านอยู่ตรงเนี้ยร้านอยู่ตรงเนี้ย
เราไปดูวิธีทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คือการเคี่ยวกะทิกับน้ำตาลให้มันเหนียว คนให้เข้ากัน แล้วจากนั้นใส่แปะแซเพิ่มเข้าไปอีก เพื่อให้มันเหนียวมากขึ้น พอมันเหนียวแล้วก็นำมาพักให้มันเย็น ขั้นตอนนี้นะครับ คือการใส่ข้าวตอกลงในกระทะ แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นนะครับนำข้าวเม่าใส่เข้าไป แล้วคนให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้นะครับ เป็นการตักใส่แม่พิมพ์ เพื่อนำไปบี้ให้เข้าเป็นรูปทรง ขั้นตอนนี้เป็นการแพ็คใส่ถุงและติดป้ายชื่อร้าน และนี่นะครับคือสินค้าที่เราแพ็ค และต่อไปไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยครับ
สวัสดีครับ
นะคะสวัสดีค่ะ
ยาย ชื่อเจ้าของร้านนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ใหญ่ทางลาวชื่อจริงชื่อฉลวย เริ่มแรกเลยนะ
แบบอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ตอนนี้86แล้วทำไม่ไหวต้นตำราเขา
แล้วยายเข้ามาเริ่มทำอาชีพนี้ได้ยังไงครับ
ก็เขาทำไม่ไหวยายให้มาทำ
พอเขาทำไม่ไหว
ทำไม่ไหว
แล้วทำมากี่ปีแล้วครับ
ก็50 กว่าปีเลย
รายได้ต่อวันนี่เฉลี่ยวันละประมาณเท่าไหร่
มันไม่ได้หรอกมันเฉลี่ยไม่ได้
เฉลี่ย เฉลี่ยไม่ได้
มันใช้ได้ขายไปก็ใช้ไปซื้อไป แล้วก็ไปเที่ยวไป
ขั้นตอนการทำนี่ทำยังไงบ้างครับแล้วก็ยากไหม
เดี๋ยวนี้มันง่าย ของมีของสำเร็จหมดแล้วของมันยาก
ทำยังไงบ้างครับ
ก็มีข้าวเม่า แล้วก็มีข้าวตอก แล้วมีถั่วมีงา ข้าวเม่าถั่วกะทิ แกงแต น้ำตาล แล้วเคี่ยว
เคี่ยวรวมกันเหรอ
รวมกันให้เหนียวเดี๋ยวแล้วก็มาพักแบบในกระทะ พักให้เย็น
ครับ
เย็นแล้วก็เอาเครื่องลง แล้วก็มาเกลี่ยให้มันเย็น เห็นไหมในกระทะ
ครับ
<laughs>
แถวตรงเลยนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณครับเลย เอาไงพูดว่าอะไร
ป้ามีแฟนหรือยังก็แค่นั้นแหละ
ขอบคุณครับ
ได้คะแนนเต็มร้อยนะลูก บ้านอีกคนนึงนะคนแก่อย่าลืม